เอ้า ใครครับขี่จักรยานเข้ามาครับ พร้อมกระติบข้าว
ไปบวชชีอร่อย
ใครเอาข้าวมาส่ง
แม่นี่
เอาเหรอ แกเอาข้าวมาส่งแล้วเนี่ย มาพี่ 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 พี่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  ฮะ เอาเขามาส่งมา
ตามหาเจ้าของก่อน
โอ
มานี่มานี่มีเจ้าของบ่
้ เอาเจ้าเจ้าอีหนึ่งเข่าอยู่บ่ซุมื้อนี่
บ่
เจ้าไม่อยู่นี่เจ้าอีหนึ่งเข่าอยู่บ่
บ่หุงเอา
อ๋อ
หุงเอาอ๋อเอามาให้นั่นหรือเปล่า ให้เยอะ
อ่ะตอนนี้แดดกำลังร้อนครับทุกคน
แช่ไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
บรรยากาศทุ่งนาลุงพลเวลานี้นะ แอดมานาก็ไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่ฮะ เพิ่งมาถึง
นั่นก็จะนึ่งเยอะนะ ใครจะนึ่ง วันนี้ก็ต้อง
อ๋อ เมื่อกี้นี้เขาเอากระติบข้าวมาโชว์ตรงนี้นี่เองนะครับ
ไปบ่ได้นี่เราที่เผาคนแล้วอ่ะได้วาง สัญญาคือสัญญาได้แหน่
โอ้ เอากระติบข้าวมาโชว์
อามาสิติบเผาไอ้เนี่ยเงิน YouTube หลายๆนี่
ครับผม มาสร้างมา นี่ครับเฒ่าแก่ผมอยู่ตรงนี้ฮะ
ว่าสิมาเอากระติบเขาไล่
บ่
บ่ทันเพิ่น
โอ้ยายานอกยานวดปวดแข้งปวดขามีอยู่ด้วยครับ
มีแต่แต่ YouTube บ่มีแต่แอดมินเอาบ่ติ
ขวดละสามร้อยบาทซอยอุดหนุนได้เด้อ
เออ จ้า
มีในรถก็มี มีขายครับ
ว่าสิไปอ้างหมู่อยู่วัดในว่าซั่น
โอ
ที่เผาใส่บาตรไล่ๆนะแม่ชอบ
้ ครับผม
ดอกมามื้อ
จังสี่ก็งามเลยครับผม ธรรมชาติดีฮะ
จ้า ดีอยู่บ่มีสี
ธรรมชาติดี
อ่ะซื้อซื้อซื้อ
อ๋อ
ค่ะอยู่กันนี่สีกกอกนะคะนี่ไปเอาเตรียมข้าวมาให้ FC นะคะ
อ๋อ ทิปข้าวแม่เพิ่น
เอารุ่นนี้แหละ นี่ได้
จ้า
โอ้เหมาเลยบ่ครับผม เอาหมดเลยบ่
บ่
ปาดที่โท
เอาเท่านี้ล่ะ
อืม
เออซื้อให้เราเพราะว่าโทรมาหาเราเด้
โอ
เดี๋ยวจะติดต่อเรื่อยๆล่ะเมื่อใด
้
จ้า
มันอันนั้นก็คิดฮอดก็สิโทรหา
ครับผม
จ้า
<laughs> ไอ้ทหารเนี่ยนะคิดฮอดบ้านกกอกบ่มาโดนๆ
โอ
เอ้ย
้ ฮะ มาสร้างว่า
<laughs> ไม่หยังดอกคุณแม่มาเยี่ยมมานี่ซื้อนี่ล่ะพอดีโชคดีอยู่เห็นลุงพล
ครับผม
ดีใจอยู่ มาเห็นเพิ่นก็เลย
บ่ โอ
แต่ว่าบ่เห็นป้าแตนเนาะ
้ ครับ
อ่าภารกิจหลาย อืมแยกกันทำหมู่เมียเราเมียบ้านแม่นบ่
ครับ
อ่า
ครับผม เดี๋ยวเพิ่นก็มาครับ
อยากได้อยู่เบอร์ป้าอ่อนอยากได้อยู่เบอร์ป้าอ่อนหามามือรุ่นหาอยากไปเยี่ยม
โอ้ เอาน้ำมาต้อนรับแขกพร้อมนะฮะ
เยี่ยมบ้านเรา
ว่า
ครับ
เออ
ลืมเอาน้ำ
มาให้แหน่เด้อแม่
ครับ มีน้ำมาต้อนรับฮะ
เบอร์ป้าอ่อน
อันเออสิโทรไปหาอันยาพาเพิ่นน่ะนะโทรไปไหว้หาหาอยากเข้ามาเล่นน้ำเพิ่น
โอ้ยโทษ
ก็สิว่านะทางเยี่ยม
ว่องเยี่ยม
จ้ะ
มาจากสว่างแดนดินบ่ครับ
จ้ะ
โอ้
แม่อยู่นี่ละมอมอนี่อยู่เจริญศิลป์นี่อยู่ติดเจริญศิลป์นี่
อ๋อเจริญศิลป์นี่
อยู่เป็นว่าเป็นเขตของตำบลทรายมูล
อ่ะอ่ะ เลือกเอาใบใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
แม่เอานี่นะ
เอากลางบ่แม่
เพราะว่าฉันอันอันนี้แล้วฉันซื้อมีติบใหญ่แล้วฉันสิเอาได้มาหาแม่แล้ว
เอานี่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 เบิ่งเลยแม่คักๆนี่
โอ้เอาคนละกระติบ
ค่ะแดนอยู่ดอกคนแหน่แหน่อยู่แต่ว่าอยากนั่นน่ะอยากได้หลายๆนั่นลูกกิมมาขายให้ข่อยซะเจ้าซื้อมื้อนั้นหลายงามๆมื้อน่ะ
เท่าทุน อบมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
<laughs> เห็นลูกกิมเอานะโอ้ยอยากได้เด้สะดอกเว้าหา
ครับ
เอ้ย อืม แม่นดีอยู่ดอก
อันนี้เป็นเป็นของปู่พองอันอันเพิ่นเพิ่นอ๋อ
แม่นค่ะ เป็นของผู้ของยาผ้านะคะ
แต่เพิ่นสานเองบ่
สานเอง
โอ
ฉันเองแล้วเพิ่นก็มีหมู่เพิ่น
้
มันก็หมูสารน้ำแล้วก็เพิ่นน่ะอบ
ฝานพร้อม อ่า เจ้าสารก็เขางามอยู่
แบบกลุ่ม แม่บ้านเพิ่นน่ะนะ
โอ้กลุ่มแม่บ้าน
แม่น
อ่า
โอ
ก็ก็ก็สิอยากได้เบอร์เราอยากอยากอยากโทรออกกับเราอยากได้จากมือเรานะอันหลายๆนั่นน่ะสิสั่งเอาหลายๆนะคิดว่า
้
อืม
เอามาแม่เบอร์ป้าอ่อน
เบอร์ปะโอนบ่
อ่าผู้ใดสิเอาก็คือสิบอกเอาเฉพาะกระติบลายบัด
สิมี
โอ
มีแต่กระติบไล่บัดนี้ก็
้อ่านี่ครับ ในคนละหน่วยคนละหน่วยครับ
ก็
บอกบอกมาโลดข่อยสิเขียนเอาดอกข่อย
กำลัง เรียกอยู่ครับตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์
เฮ็ดบ่เป็น
จากพี่น้องจากสว่างแดนดินเนาะเพิ่นมาเยี่ยมทุ่งนาลุงพลมื้อนี้พี่น้อง
คือเจ้า สว่างแดนดินแต่ว่ามามื้อนี้ดีใจเห็นว่าพ่อคนดัง
โอ
เจอเจ้าปู่เจอเชฟยันพุ่นน่ะเจอเมโกะพุ่นน่ะ
้ บ่
อืม
ปาติโท
อ่า แต่ว่า
เจอคนดัง
ว่าสิโทรมาถามแม่ฮันนี่ว่า ข่อยสิเฮ็ดขันบักเบงไปข่อยไปเฮ็ดไปวัดแล้วข่อยเหลือข่อยสิเอามาไหว้ปู่เพิ่นให้ไหว้บ่เพิ่นนะ
ครับ
วายวายได้
อันมาก็
เพราะว่าอยู่นี่ก็ อ่า ไปซื้อมาบูชาอยู่แม่
จ้า
อืม ได้อยู่นะคะ
อ๋อ
เออ เพราะว่าเฮ็ดทุกวันศีลนะอยู่บ้านก็เฮ็ดทุก
อืม
ครับ
วันศีลก็สิว่า
โอ
จะหา
้
หกคู่พุ่น
ครับ
ได้อยู่เพราะอยู่นี่เพิ่นให้ไหว้อยู่นะ
อืม
เอาบ่ปวดแข้งปวดขาบ่ครับยานวดมีขายอยู่นะ
โอ้บ่ แม่กะติบเขาเจ้าคือเจ้าคือบ่หอยไว้นี่
นะ ยานวดมีขายอยู่นะสเปรย์มาหน้าแก้ปวดเมื่อยฮะ
อันห้า FC มาก็ได้เห็นก็ได้ซื้อโลดนะ
จักแล้วหนูก็บ่ได้ห้อยแล้วนะมื้อนี้ก็สิได้ห้อยไว้อยู่นะก็ได้สิบ่ได้เอาเมื่อก็
เอามาแลกกันสิติ
เออ
โอ้คน
อืม
ตามเยอะปะ
เสนอขายสินค้าให้เพิ่นพร้อมพี่น้อง
ปวดแข้งปวดขาก็มันก็พากันไปซื้อไอ้
อืม
โอ้คนก็ไปกันไปฉีดยาหาหมอเลยดิ
ว้าเออ
อืม
อันนี้สมุนไพรสามสิบอย่างครับผม
เออโอ้แมนแมนก็ดีละ
ฮะ ของข่อยเองของแอดมาน่านะฮะ
เออไว้จังซี่ก็ได้
จักบ่โอนเบอร์บ่โอนจักอยู่ไสน้อบัดนี้
เออเป็นบุญอยู่
โอ้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วแค่เนี้ยพี่น้อง
เป็นบุญแล้วได้เจอคนดังแล้วลุงพลก็ตัวเล็กๆคนนึก
แดดแห้งหลาย
อ่าจ้ะ
ว่ามันตัวบ่ใหญ่เจ้า
บ่ใส่ก็แสบผิวฮะ
เอาคือบ่เห็นอัน แล้วเมื่อบ้านบ่ช่างพง
ทางพ่องก็เฮ็ดงานอยู่หั่นเด้
โอ้เราเฮ็ดเราเฮ็ดงานตัว
บ่ ว้ายบ่
ก็อยู่กับลุงพลหั่นเด้
เออ
บ่ได้พบปะแต่ช่างพง
เออ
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 บ่เห็นเราอยู่บ่
ฮะ
เห็นเราเห็นเราไป
บ่มื้อเช้าเนี่ย
ลุงพลเห็นแล้ว
บ่สร้างพงเห็นแล้วบ่
บ่มื้อเช้านี่เพิ่นขับรถไถแทนลุงพลขับรถอันนั้น
เออเราเฮ็ดงานบ่อยากรบกวนเพิ่น
เออ อ๋
เฮ็ดงานนี่ก็ฮู้จักไปหลายแล้วก็ล่ะ
อ ครับผม
ไอ้คิดฮอดตั้งแต่ช่างต้อมมาล่ะเนาะกับแม่แฟนเรานะพ่อลี่น่ะนะเว้าม่วนแท้คือฮอดเราอยู่ มาอยู่นี่ก็สิได้เบิ่ง
เออ
โอ้ใครมา
ในพอเจ้าผู้อื่นมาเจ้าแล่นฮับบัดข่อยมาเจ้าบ่แล่นฮับข่อยเลย
ไปเฮ็ดงานอยู่
<laughs>
เจ้าเบิ้งติลาเจ้าสิอยากเบิ้งข่อยบ่นี่สภาพนี่นะโอ
บ่ บ่ จะไป้บ้านกกอกข่อยย่านผีหลอกน้องเจ้าหัวสันเจ้าไปหาขี่รถพาบ้านกกอก
บ่ โอ
อ้ืม
แล้วนี่เอาเจ้าคือได้
ไปไหนมาแต่ไสนะ
ฮะ
มาแต่ไสนี่
เออบ่จื้อแล้วหั่นน่ะข่อยสิมามื้อรุ่นเจ้าก็สิบ่จื้อข่อยมาแต่สว่างนี่
สว่างแดนดินเพิ่นว่า
มาแต่สว่างว่าหันเอาเห็นกันแล้ว
ใกล้ๆ
แต่ว่าข่อยยังบ่ทันได้ถ่าย
จ้า จ้า
เออข่อยก็เลย
ถ่ายกับเบิ่แล้วเว้าแล้วมีแต่สิ
อันขออนุญาตถ่ายได้บ่นี่
กระทายรถ
โอ้ยตายแล้ว
หาเจ้าอย่าฟ้องก็เด้
โอ้ยแม่บ่พ้วงผู้ใดดอก
บ่
อืม
เออใส่นั่นแล้วซะ
อืมถ่ายไปโลด
บ่แม่นมื้ออื่นมาเนี่ยอันไม้สารมาหาข่อยบ่ได้เด้
อยากเว้าหยังน้ำก็เว้า ว่าอยากเว้าหยังน้ำก็เว้าแม่ก็
ไปนี่นะเดี๋ยวนี้เป็นโรคหวาดระแวง
มาทำคุณเพิ่นกะลกกาครับพี่น้อง
พยาน
ระแวง
เป็นโรคหวาดระแวงนะบัดนี้
อ่า มันมี
เมื่อใดกินข้าวกินน้ำแล้วไปเจ้าก็จิบหลายซะนี่
สวัสดีค่ะ
นี่แล้วนี่ค่ะเอา
บ่
สวัสดียายยายสวัสดีค่ะ
กินของน้ำแม่ฮันนี่
บ่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยัง
โอ้มาแต่สว่าง
เอานี่ก็
สบายเด้อ
บรรยากาศพี่น้อง FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามครับพี่น้อง
อันข่อยว่าสิมาเอากระติกเขาไล่มันบ่ได้น่ะ
อ่าแล้ว
จาก
ข่อยเห็นอยู่ใน
บ่ได้
สว่างแดนดินเนาะ
รถน่ะเต็มรถมีแต่งามๆมีแต่พวกกัน
เอาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาลุงพลเวลานี้ให้ทุกคนได้ชมกัน
ยูทูบเบอร์นี่จากข่อย
เพิ่นเพิ่นมีออเดอร์ละตัว
นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากสินค้า
แม่นบ่
อันนี้ก็อันนี้ก็มาบ่ทันกันหลาย
ทีพีสกินครับ
เออเพิ่นเพิ่นมีออเดอร์
เอาหยอกเราเออ
ครีมบำรุงผิวหน้านะครับเซ
เอาหยอกเรามาเอา
ไปไหนเจ้า
รั่มบำรุง
เด้อ
สิมาดำหน้าซอยบ่นี่รู้จังได
ผิวหน้าทีพีสกินนะครับ
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งติเนาะ
ซีบัคตอนฮอตเบต้าคูแคนนะ
แม่สิดำหน้าเป็นสบ
ปะเท่า
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
อือ ป่านนี้
คุณนายตัวนี้เนาะ
นะชากาแฟ ทีพีสกินนะครับ
เจ้าทายรู้ว่าแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
แล้วก็
อันแปดสิบห้า
สบู่อาบน้ำทีพีสกินสั่งซื้อได้ที่ไลน์ Official ทีพีสกินเด้อในนาม
นี่ บ่งวดนี้สบแปดสิบห้าเจ้า
เท่าไหร่เจ้าเถิกบ่
แอดมานา สวัสดีครับนะพี่น้องจากสว่างแดนดินมาเยี่ยมมายามครับ
บ่แล้ว
เท่าไรสั่น
ทุ่งนาลุงพลเนาะ
เออเจ็ดกว่าล่ะ
อ๋อ
โอ
เจ็ดปลายนี่ล่ะ
้ เจ็ดสิบสี่